สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เสาร์วันพฤหัสจ้า เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนจ้าเฮาพากันมาเลี้ยงควายจ้ากับเด็กน้อยจ้า จ้ารอส้มเด้อจ้าเฮาสิไปข้ามสะพานเด็กน้อยเฮ็ดขึ้นเมื่อวานนำจ้า ตอบ ขึ้น จ้าเด็กน้อยก็ได้มาเล่นน้ำควายน้อยจ้าหมาหาเหาให้ควายได้อจ้านี่ ตูบตูบตูบหาเหาให้ควายติตูบ เพิ่นบ่ได้กัดเด้อจ้าเพิ่นเพิ่นใหญ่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 หาเหาให้ควายจ้า
เป็นแหน
ใหญ่ใหญ่จ้าใหญ่ใหญ่
กล้วยมันเลยนะตัวกล้วย
<laughs> หลอดทอง
ให้เราทองนะทอง มีตลอดฝั่งต่างนี่หรอ
ตูบหาเหาให้ควายติตูบ
มึงมันมึงมัน ตกขาจะ ฝ่ายของเราจมโอบแล้วน่ะ
เออ โอ้ยบ่แม่มันเจาะ
ขี่ไหมขี่ไหม
เศร้าแท้นี่
บุญมี
เอ้
ยืนให้หมาหาเหาให้กัน
ยเอ้ย ขี่บอกตัวย่านนะบ้าง
โอ้ตัวมือเลยกะ น้ำกลัวกับสิโอ้ ล่องมา
นี่น้อย
นิ่มยังแล้ว
พากันมาเลี้ยงควายจ้าขี่ควายเล่นนะจ้า หุ่นหลาย สิอิ่มหยาแน่เลยเนาะท้องไข่องลงเองละ
นี่นะ
วันนี้พาออกกินแตะเช้าจ้า บ่ได้ไปส่งเด็กน้อยโรงเรียนจ้ามื้อนี้ สวยแล้วล่ะจ้าจักหน่อยก็ได้เข้าคอกนอนเว้นละ เงิน เงิน จะเข้าคอกนอนเว้นหรอบ่ หึ
อย่าเพิ่ง ขึ้นไม่ต้องไปหาขึ้นบอกคู่น้อยๆ ไปไล่ไปเกินไปไอ้หัวนี่
แม่คืออยากขี่แท้ให้แม่ขี่น้ำแน่ ควายเล่นน้ำกันจ้าเฮามาเลี้ยงควายจ้า พากันมาขี่ควายเล่นจ้า ขันทอง สบายสบายสบายมาได้จ้าพ่อแม่พี่น้องมาขี่ควายจ้า
เราเราไม่รู้นะ
จ้ามาเถอะเบิ่งได้อจ้าว่าเฮาสิข้ามไปทางอันพุ่นใดบ่จ้าสิข้ามสะพานจ้าสิไปทางเถียงนาจ้าเด็กน้อยเฮ็ดขึ้นเมื่อวานนี่จ้าสิกล้าข้ามบ่บู้จ้า เป็นตาย้านติกล้า
ชิงไว้ก่อนเลย
โอ้ยเป็นตาย้านแท้
ไปรถมาหักหรอก
ยิงหายายเนี่ย พวกนี้จะไปหยังหมดเนี่ยเนี่ยจู โอ้ย ยังไง พวกนี้โอ้ยเป็นตาย้าน
หักแล้วกันเว้ย
บ่ได้ย่างไปบ่สิบ่ได้ข้ามไปสิ อันนี้ก็บ่อันนี้ไงเนี่ยเนาะ
เออได้ได้ฉันมาหักหรอก
ยิงมาจับมือยายเนี่ย โอ้ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ไปรถ
โอ้ตาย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 สิไปได้บ่บัดนี้ก็ไปจังซี่
มันไม่หมดเลยยาย
โอ้ตาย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 
ตกลงบอกให้ขั้น
ที่ลงก่อน
โอ้ยพิงมาหับยายเนี่ย
หนูทำพอดี
นี่สิไปได้ สิบ่ได้กลับยางก่อนไปท้าพุ่นสิ
อย่างนี้เจ๊
โอ้ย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 
ไปงานตามมาเลยค่ะ
หักก็หักกว่านี้หรอวะ
ไปจะมาจับผึ่งมาไม่ติดรูดรูด
มาเลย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 จับเลย
โอ้ยโอ้ยตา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 ยอู้ยไปตรงพ่อแม่พี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยสันโอ้ยเมีย
นี่เป็นอย่าง
โอ้ยมาได้อยี่ตอนวานมันสิมาบ่ได้ ขามได้อยู่ได้จ้าพ่อแม่พี่น้องนึกว่ามันสิขามบ่ได้จ้าสะพานเด็กน้อยเฮ็ดเองเมื่อวานนี่จ้า
ไปไปไปเข้าไป
จ้าเด็กน้อยกันได้มาแก่เฟี้ยงจ้าเอาบุญหลายแก่จ้าหมูถ่าอยู่คอกพุ่นจ้า แกไปกินอาหารว่างจ้า
รับลูกไหน นี่ไม่ติดดับ ไปไป
จ้าก็เอามากินอยู่ในคอกไปละจ้า อาหารว่างเพิ่นจ้านอนคอกหมูถ่าอยู่คอกไปละจ้า
ตา ตามไปตาม นี่ตักบอลเปียก
ลงไปลงไป
เออ
ลงไป
ลง อ้าว
ยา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  ลงเลยลงเลย
ถอยถอยถอยเดินหน้าเดินหน้า
<laughs> เดินหนาพนะบุญหลายเขาบอก <laughs> เขาบอกว่าเดินหนาพนะบุญหลาย
เดินเดินเดิน เดินนะ
อ้าวฮอดคอกแล้วบัดนี้บุญหลาย เขานอนเว้นบัดนี้
โอ้ย
อย่าเสือกออกนอนเว้น
ไปเลี้ยงควายพากันเอาควายเข้าคอกแล้วก็ไปแก่เฟี้ยงมาให้กินได้อจ้าบัดนี้ จะเอาควายมาเข้าคอกแล้วแก่เฟี้ยงมาให้กินในคอกจ้าเพิ่นเขานอนเว้นแล้วจ้าบัดนี้
หานอน
ไปเขาไปนอนเว้นบัดนี้ จ้าเพิ่นกำลังกินเฟี้ยงได้อจ้า เอากล้วยแก่มาบางหันละจ้า กินเฟี้ยงกินหญ้าอิ่มแล้วก็มากินเฟี้ยงอีกเนาะเงินเนาะ
เฮ้ยขานอน
เออเป็นแต่แสบหายแต่ม่วนคำบางไงนึง
แมวฝ่าตรงโอไปแมวตรงเสือก
นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องกินเฟี้ยงดีดีจ้า อัดไว้บักหลายจ้าไก่เบิดแล้ว โอ้ยเสียงยำเป็นตาแซ่บให้แท้
ไอ้เบิ้ง
เอากินบัดนี้บุญหลายกิน
เอาต้มเอาไว้มันไปบ่นี่ แม่งค่อยไปเจาะ ตกยังออกคอแก
นี่แหละจ้าโตเด็กน้อยไปแก่จ้าบุญหลายนี่แหละจ้าเพิ่นหูจ้าเพิ่นหูหู
ออกคอ
เพิ่นเพิ่งได้ปีสองเดือนจ้า
อ่ะ
บุญหลาย ขันทอง
อืมเหลือละ ไปเหรอ
โอ้เด็กน้อยสองตัวนอนแล้ว บุญสู้กับ บุญมีนอนแล้วจ้า บุญสู้ง่วงนอนแล้วติบุญสู้ บุญสู้กับบุญมีนอนแล้วจ้าบุญสู้ บุญสู้หันมาพี่เร็ว <laughs> คือส่งอยากนอนคักแท้
ไอ้เบิ้ง
ซอยซอย
โอ้ยนอนทานหน่อย
เอา
ถ้าก็ทานอีกหน่อย
<laughs> นอนท่าเด็กน้อยติ โศกคือเล็ดตมแต่โศก
อืม อืม
<laughs> นอนท่าเด็กน้อยติเด็กน้อยมาจ้ะ
แล้วของมาดิล่ะ
กินแล้วท้องไข่องลงนอนเว้นบัดนี่ เอานอนบัดนี้สามโมงยังค่อยพากันออกกินไหมเด้อ นอนบัดนี้ จ้าพ่อแม่พี่น้องไฟใหม่จ้าไฟใหม่นะจ้าพอดีเด็กหน่อยคุ้ยเขาคอกแล้วอันเห็นไฟลุกบึมจ้าก็เลยพากันมาอันหมอดจ้า เอาอันหมอดเสาเถียงไว้ฟ้า เอาไปสีดเสาเถียงไว้น้ำ เด็กหน่อยพากันมาหมอดอันเสาเถียงไว้จ้าอยู่เถียงอีกเถียงหนึ่งพี่จ้า สีดให้มันดับกันมองหันน่ะมันสิลามไปเถียงอ่ะนะ มองใด ใส่มองอ้อย แม่มาเห็นมันลุกดิล่ะ นี่แหละจ้าบ่ไกลจากเถียงดอกจ้าพุ่นเถียงจ้าเถียงเฮาอยู่อยู่พุ่นจ้า ใหม่เบิดหน้าเลยจ้าพุ่น ยักว่าไผมาจูดจ้าเห็นแต่ลูกปุ่มบึมจ้าเฮาก็เลยพากันมาหมอดจ้า
เฮ้ยดังคืนอีกแล้ว นักก็มาดับนี่ เฮ้ยน้ำกันเมื่อไหร่วะ
น้ำมามาซ้ำนั่นบ่ คือป้าน้ำมามาซ้ำนั่นติ น้ำมามาซ้ำซ้ำนั่นติ
นี่เด้
นี่เดี๋ยวอยู่ในหนองนี่เดี๋ยวก็ลงหลุมหมอติล่ะ
ขึ้นมามันรับอีกแล้ว
เบิ่งในจ้าพ่อแม่พี่น้อง ใหม่จนสิเบิดแล้วจ้า เด็กน้อยกำลังพากันหมอดอยู่จ้า น้ำเบิดเด้อจ้าบัดนี้น้ำเบิดเฮาได้มาเอาน้ำอีกเด้อจ้า พอดีน้ำเบิดจ้าลงมาตักเอาน้ำอยู่ในหนองพี่จ้า
น้ำโคตรเย็นเลยน่ะ น้ำใสเหรอ
เอาหนักหลายแท้เต็มแถมันหนัก
ไปปะ
นั่นเด้รถดับเพลิงก็เลยฟ้าเพียงว่ามาสีดให้คนเนี่ยคือแล่นกายอยู่ซื่อ
กินโอ้ยเจ้า
มาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกันนี่จ้า หมดเฮาพาตานไปหมอดไฟจานเมื่อยแห้งจ้ามื้อนี้เจอแจ็คพอตจ้าจ้าผู้ใดมาจูดจ้าเมียเอแลเลยจ้ามื้อนี้
กินไหมอ่ะยิง
พากันไป หมอดไฟกับเด็กน้อยเพิ่งมาจ้าก็เลยพากันหิวข้าวจ้า มามากินข้าวเร็วๆเด็กน้อย
กินไหม เอาเอา
กินข้าวได้ไปปลูกอ้อยต่อแล้ว
ตกปลานิดเด้อมึง
ข้าวปลาแดกบองจ้า ปลาแดกบองจ้า ต้มปลานิ่นนะจ้าไว้จ้า อืม
เอาให้ป่าให้กินให้ว่ากินหวานครับพี่
แซ่บบ่ครับเด็กๆกินข้าว
เอามาขวดนึงขวดละสี่สิบบาทเลย
เด็กๆแซ่บบ่กินข้าวนะ
เออ
แซ่บครับ
มันซื้อน้ำแข็ง
จ้าเฮากินข้าวได้แล้วเฮาก็จะได้กินบักม่วงด้วยจ้าบัดนี้ กินข้าวแล้วก็อยากกินบักม่วงจ้าบัด มาได้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินบักม่วงป้าจ้า แซ่บแซ่บจ้า เขามีคนกินน้ำจ้าพี่น้องบ่อยาก เล็กน้อยบ่อยากจ้า เขากินบักม่วงแล้วแหละเขาก็จะได้ขึ้นไปป่าปามจ้า ไปเบิ่งปามกันจ้า ว่ามันสุกบ่จ้า จ้าบัดนี้เฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดป่าปามแล้วเด้อจ้าพากันมาสับปามจ้า เบิ่งกันจ้ามันมีหน่วยสุกบ่ <laughs> มีพอได้แกดบ่ สุกบ่หมักปาม <laughs> คิงก็เฮ็ดคือแต่คิง
โอ้หนักแล้ว
โอ้ยทำท่าหนักติเดี๋ยวนี้
โอ้ยไปดักกูบุญแล้ว
ทำท่าหนักคือเนาะ
เหี้ยมือ
เก็บเก็บเก็บเนื้อล้วนมัน
หอบเอาเลย หอบเอาเลย
จากบนนี้กำไรเน้นๆเลยพี่
สุกจนว่าล้วนแล้วจ้าเหมือนเฮาบ่ได้มาสับจ้า สับลงก็แตกอาญะแล้วจ้า
โอ้โหเข้าเลย
มาสับพ่อได้แกดจ้าพ่อได้ซื้อปลาทูป่นจ้า บ่หลายดอกจ้าปามเฮา พ่อได้แกดอยู่จ้า นี่ตัวนี้ก็ล้วนอาญะ
โอ้
ครับ
หน้าออกก่อนได้บ่นี่
ไม่ยังก็คิง
หน้าออก
บ่ได้บ่ได้ ล่ากลางขั้นบ่ได้
ได้ได้
ถึงบ่ล่ะเสียม คือสูงแท้
ตั้งเรื่องหัว
โอ้
นี่แม่เนาะ
ดี
มันนี่จ้าต้นปาบก็สูงสูงจ้า
ดี ดีงามหยัง
เสียมสับอย่าเป็นบ่ถึง
ดีหยัง ไปไปปากกาพี่พี่พี่
ไก่ล้วนแล้วค่ะตึ๊บ
พี่พี่เออฟาดฟาดฟาดลงเร็วเร็ว ลากเลยหน่อยรถเลย เออไปกันได้ก่อน สอบมีของเราเอาเอา
สุกอยู่บ่ พอได้เติมกัน
ของเรา แม่อยู่ห้องกันแล้วก็บอกว่า โอเค แม่ค่ะกุ้งไก่ข้างขึ้น เฮ้ยกูได้เต็มสอบแบบ นี่ฉันยังเหงากินตำใช่ไหมน่ะ
เด็กน้อยเก็บปาล์มโลนจ้า
ของกาเด้อกับบอกว่ากับ
น้อยปาล์มก็โลนโลน
พี่ พี่ พี่น้องลิงนะจ๊ะ
จ้าเฮาก็เก็บปาล์มก็ได้จ้าบัดนี้ จ้าคลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะจ้า ขอฝากช่องครอบครัวอีสานนอนนา นำด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้าสวัสดีจ้า